สวัสดีครับคริส พิรวัตรครับผม จริงๆต้องบอกว่าแอบติดตามในโลกโซเชียลเห็นเลยว่าแต่ละคนมาแต่เช้า ก็มาตากแดดตากลมกันตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณมากๆครับที่มาให้กำลังใจกันในวันนี้แล้วก็หลายๆคนคือตั้งใจมามากมาตั้งแต่เช้าเลยอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ ซีนเซอร์ไพรส์ต้องบอกเลยว่าน้อง LYKN ทั้งหมดเป็นเซอร์ไพรส์ของเราในวันนี้ครับบอกเลยว่าเป็นโชว์พิเศษแน่ๆแล้วมีแค่เฉพาะที่นี่นะครับ Flex Concert เท่านั้นเลยครับ สนุก ฟินแจ่มแน่ แอบเสียดายแทนเพราะว่าน้องๆ LYKN มีโชว์พิเศษจริงๆแล้วจะเป็นพิเศษเฉพาะสำหรับวันนี้เท่านั้นด้วยแล้วก็อาจจะแบบมีโอกาสได้ collab กันร้องด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นโอกาสที่หายากเพราะฉะนั้นพลาดไปก็ไม่เป็นไรครับปีหน้าค่อยว่ากันหรือไม่ก็ไปติดตามในโลกโซเชียลก็ได้นะครับในแฮชแท็กได้เลยนะครับ เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมาไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยารับบทเป็นที่ปรึกษา ตอบได้ถูกปัญหา คอยรักษาแผลใจให้เธอ
วิลเลจเนอร์สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
พี่คิดให้ไปร้องเพลงเดินมาส่งด้วย ไม่คิดว่าพี่คิดจะเป็นคนเชิญผมแบบว่าให้ไปแรปส่วนนั้นด้วยก็แบบว่าตื่นเต้นมากๆครับ ยินดีมากๆด้วย
จริงๆก็เหมือนพี่คิดพูดมาว่าอาจจะมีร้องเพลงเฉยๆแต่ว่าวันนี้แบบพี่คิดเห็นศักยภาพในด้านกีตาร์ก็แบบโอเคเราได้ทำสิ่งเราชอบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอบคุณพี่คิดมากๆที่ได้ทำอย่างนั้นครับ
สนุก อึ้ง ทึ่ง จำ เสียวครับ
จริงๆต้องบอกเลยครับว่าคนที่ไม่ได้มาวันนี้นะครับพลาดอย่างแรงเลยครับผมเพราะว่าวันนี้เรามีโชว์สุดพิเศษที่ไม่เคยไปโชว์ที่ไหนมาก่อนแอบรักไม่ทำให้ใครตายเป็นเวอร์ชั่นที่แบบ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยดีกว่าพิเศษ
พิเศษ รวมถึงรวมถึงนี้ด้วย เพลงเดี่ยวของคุณวิลเลียมไปภาคสุดท้ายนะครับผมเป็นเวอร์ชัน LYKN ก็จะมาแสดงที่งานนี้เหมือนกันครับ
บอกเลยนะครับผมใครที่ไม่ได้มาวันนี้นี่เหมือนสเต็กที่ไม่ได้ใส่ salt and pepper เลยเย้เรียกได้ว่ามันแบบมันเกือบจะดีแล้วแต่มันไม่ครบรสชาติดูในมือถือเนี่ยมันก็ไม่ครบรสชาติเท่ากับอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นงานหน้าถ้าเฟล็กมีงานอะไรต้องติดตามให้ดีแล้วมาเจอกัน
อ่า
ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกัน
อ่า
ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้
ทำของตกป่ะครับ
อ๋อแนวแบบแนวแบบซีรีส์ซีรีส์
อ๋ออ๋อพอเขาทำของตกปุ๊บเขากำลังจะลงไปเก็บพี่องปั๊บหลับเลยหลับเลย
อ้าวเฮ้ยเตะอ้าว
หลับเลย
หลับ
ฝันดีครับ
เจอกันครับเจอกันครับ
แล้วมาดูกันนะครับ